เรื่องสั้นจบในตอนชุด เรื่องเล่าจากหลุม เขียนโดยมีนาฟ้าสุข ทางช่อง Mafung Niyay ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ ตอน ประตูหลอนซ่อนผี ผมมีอาชีพรับซื้อของเก่ามานานหลายปี จริงๆผมไม่ได้ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่ต้น เป็นอาชีพดั้งเดิมของพ่อของแม่ เมื่อพ่อแม่อายุมากขึ้น ผมจึงได้รับช่วงต่อมาดูแลกิจการแทน ร้านรับซื้อของเก่าของผม ถือว่าเป็นร้านใหญ่ที่สุดในละแวกอำเภอที่ผมอยู่ ผมเห็นพ่อแม่ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่ผมยังเด็ก สมัยเด็กๆ ผมวิ่งเล่นอยู่ในร้าน จนแทบจะเหมือนสนามเด็กเล่นของผม กองวัสดุเป็นภูเขาเหลากาวางอยู่ทั่วทั้งร้าน ทั้งขวดพลาสติก เศษเหล็ก เศษกระดาษ บางที่ก็มีที่นอนเก่าๆ ที่พ่อแม่รับซื้อมาจากรถค้าของเก่า ผมยังเคยถามแม่อยู่ครั้งหนึ่งว่า แม่รับซื้อที่นอนเก่ามาทำไม แม่บอกว่านุ่นที่ยัดอยู่ในที่นอนก็ขายได้ ผมยังเคยคิดตามภาษาเด็กๆว่า พ่อแม่ไม่กลัวเหรอว่าที่นอนเก่านั้นมีประวัติความเป็นมายังไง บางทีอาจจะเป็นที่นอนของคนตาย แล้วเอามาขายได้ แค่ผมพูดแค่นั้น ผมก็ถูกพ่อแม่เอ็ดเสียแทบแย่ จนมาดูแลแทนพ่อแม่ ผมก็เลิกรับซื้อที่นอนเก่าตั้งแต่นั้นมา เพราะผมกลัวจะเจอสิ่งที่ผมไม่อยากเจอที่ติดมากับที่นอน ร้านของผมอยู่ติดถนนใหญ่ วันๆมีทั้งรถรับซื้อของเก่าขาประจำและขาจร เข้าเข้าออกออกเพื่อขายของเก่าที่ร้านไม่ขาดสาย ร้านผมเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าและปิดเอาตอนห้าโมงเย็น หลังจากปิดร้านแล้ว ผมก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านที่ปลูกอยู่ข้างๆร้าน แม้ผมจะไม่ได้รับซื้อที่นอนเก่าเหมือนพ่อแม่ เพราะกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นติดมากับที่นอน แต่แล้ววันหนึ่ง ผมก็เจอกับเหตุการณ์ประหลาดประหลาดขวัญผวาเข้าจนได้ ห้องที่ผมนอนอยู่ติดกับร้านรับซื้อของเก่าของผม หน้าต่างห้องนอน เมื่อเปิดออกไปแล้ว สามารถมองเห็นกองวัสดุของเก่าอยู่ไม่ไกล คืนหนึ่ง ขณะผมกำลังนอนหลับสบาย จู่ๆผมก็สะดุ้งรู้สึกตัว ผมได้ยินเหมือนเสียงคนกำลังพูดคุยอยู่ไม่ไกล เสียงนั้นมันมาจากร้านรับซื้อของเก่าของผม ผมผงกหัวดูนาฬิกาปลุกที่ตั้งอยู่โต๊ะข้างเตียง พรายน้ำจากเข็มนาฬิกาสีเขียวสะท้อนแสง บ่งบอกเวลาเที่ยงคืน ผมคิดอยู่ในใจว่า ดึกดึกเที่ยงคืนขนาดนี้จะมีใครมานั่งคุยกันอยู่ได้ จะว่าคนงานในร้านก็คงไม่ใช่แน่นอน เสียงพูดคุยนั้นยังไม่หยุด ผมตัดสินใจลุกจากที่นอน เดินไปที่หน้าต่าง ใช้สายตามองฝ่าความมืดไปที่ที่มาของเสียงนั้น ต้นเสียงมาจากกองเศษเหล็กกองมหึมาที่อยู่ในความมืด เหมือนคนที่คุยกันจะรู้ว่าผมกำลังมองอยู่ เสียงนั้นเงียบลงแทบจะทันที นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงประหลาดนั้น ถามคนงานที่อยู่ในร้าน ทุกคนบอกไม่เคยเดินออกมาคุยกันตอนเที่ยงคืนสักคน ผมได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ซึ่งยังหาคำตอบไม่ได้ กับเสียงประหลาดนั้น แต่หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่ง ผมก็เจอกับเหตุการณ์ประหลาดเข้าอีกจนได้ ตอนนี้มันเกิดขึ้นตอนตีหนึ่ง ขณะที่ผมนอนหลับอุตุอยู่นั้น ผมได้ยินเสียงแตรรถของผม ที่จอดอยู่ในโรงรถหน้าบ้าน ดังลั่นขึ้นมาแบบไม่มีปีมีคลุย มันดังอยู่หลายครั้ง จนพ่อแม่ที่นอนอยู่ห้องข้างๆห้องผม ต้องลุกขึ้นมาเคาะประตู เรียกผมดังปังๆ อยู่หน้าห้อง นุนุ ออกมาหน่อยลูก เสียงแตรรถลูกมันดังได้ยังไง เสียงแม่เรียกผมอยู่นอกห้อง จริงๆถ้าแม่ไม่มาเรียก ผมก็จะลุกขึ้นมาอยู่แล้ว เสียงแตรรถดังลั่นขนาดนั้น ใครจะนอนหลับอยู่ได้ ผมเปิดประตูออกมา เห็นทั้งพ่อทั้งแม่ ยืนหน้าตาตื่นอยู่หน้าห้อง ลงไปดูหน่อยลูก ไม่รู้ขโมยหรือเปล่า ระวังตัวนะลูก พ่อบอกผมด้วยความเป็นห่วง ผมคว้าเครื่องทุ่นแรงที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้ากำด้ามมันไว้แน่นในอุ้งมือ พร้อมจะใช้งานได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน ผมค่อยเดินย่องลงบันไดไปชั้นล่าง เสียงแตรรถยังดังลั่นติดต่อกัน จนผมก้าวลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายนั่นแหละ เสียงแตรรถก็เงียบลง ผมเปิดไฟที่โรงจอดรถ ค่อยๆแง้มประตูบ้านออกไปแบบระวังตัว ก้าวออกไปยืนอยู่ข้างๆประตูรถด้านคนขับ ก้มมองเข้าไปในตัวรถ ตรงที่นั่งคนขับ พวงมาลัยรถที่มาของเสียงแตรนั้น ก็ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมกวาดสายตามองไปทั่วบริเวณโรงจอดรถ เหตุการณ์ก็ปกติไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ให้เป็นที่ผิดสังเกต ผมตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในบ้าน เปิดไฟโรงรถเอาไว้ ก่อนที่เดินกลับขึ้นไปชั้นบน พ่อแม่ยังยืนอยู่ที่หน้าห้องของผม ไม่เห็นมีอะไรครับแม่ รถผมก็ปกติดี ว่าแต่แตรมันดังขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ผมบอกแม่ หรือว่าแตรมันจะค้าง มันเลยดังขึ้นมาเอง พ่อสันนิษฐาน คงอย่างนั้นครับพ่อ ไม่มีอะไรแล้ว พ่อกับแม่ไปนอนเถอะครับ ผมตัดบท เพราะไม่อยากให้พ่อกับแม่เป็นกังวล นั่นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาด แต่ครั้งนี้ผมรู้ว่าผมไม่ได้เจอคนเดียว ตื่นเช้าขึ้นมา หลังจากผมจัดการกับภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะเดินลงไปทำงานที่ร้านรับซื้อของเก่าที่อยู่ข้างๆบ้าน ยังไม่ทันที่จะนั่งลงที่โต๊ะทำงานในออฟฟิศที่จัดไว้เป็นสัดเป็นส่วนในร้าน ลูกน้องคนหนึ่งที่อยู่ในร้านเดินทำหน้าตาตื่นมายืนอยู่หน้าโต๊ะ ก่อนจะเอ่ยปากพูดละล่ำละลัก เท่าแก่ครับ เมื่อเมื่อคืน ผมได้ยินเสียงแตรรถในบ้านเท่าแก่ดังลั่นทั้งคืน ดังจนผมนอนไม่หลับ เท่าแก่ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่าครับ ลูกน้องคนที่กำลังสนทนาอยู่กับผม เขาพักอยู่ที่บ้านพักหลังร้าน ผมไม่แปลกใจเลยที่เขาจะได้ยินเสียงแตรรถนั่น ทำไมจะไม่ได้ยินล่ะ ดังลั่นบ้อนขนาดนั้น เมื่อคืนเฮียก็ตื่นลงมาดูข้างล่าง เสียงแตรรถนั่นก็เงียบไปเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมบอกลูกน้องไปตามความจริง แต่ดูท่าทางเขาจะยิ่งตื่นตระหนกขึ้นกว่าเดิม หลังจากผมพูดจบ เท่าแกรู้ไหม ตอนที่ผมได้ยินเสียงแตร มันดังรบกวนจนผมนอนไม่หลับ จนผมต้องลุกออกมาจากห้อง ออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมเดินออกมาจากห้องได้แป๊บเดียว เสียงแตรรถนั่นก็เงียบ ตอนแรกผมกะจะเดินเข้าไปนอนต่อ คล้อยหลังไปได้หน่อยเดียว เขาหยุดพูดนิดนึง เหมือนกับลำเลียงเรื่องราวน่าตื่นเต้น อกสั่นขวัญแขวนออกมาจากสมอง ผมดูแววตาของเขา มีแววหวาดหวั่นอยู่ในนั้น เขาพูดต่อ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนหลายคน กำลังพูดคุยกันดังลั่นมาจากกองเศษเหล็กที่อยู่ข้างกำแพงของร้าน ผมยังแปลกใจว่า ดึกดื่นป่านนี้ใครกันที่ยังไม่หลับไม่นอน จะว่าคนงานคนอื่นคงไม่ใช่ เพราะผมไม่เห็นคนอื่นจะออกมาจากห้อง ผมกลัวว่าจะเป็นโจรเข้ามาขโมยเศษเหล็กเลยเดินย่องย่องไปแอบดูอยู่ตรงกองขวดพลาสติก เท่าแกรู้ไหมผมเจออะไร ผมเห็นเงาของคนเป็นสิบสิบคน นั่งคุยกันอยู่บนกองเศษเหล็ก ผมพยายามเพ่งดูให้แน่ใจแต่เหมือนพวกนั้นจะรู้ว่าผมกำลังแอบดูพวกเขาอยู่ ผมแทบจะหมดสติไปตรงกองพลาสติกนั่น เงาดำๆหลายสิบคนนั่น หายแวบไปต่อหน้าต่อตาผม ผมตั้งสติได้โกยแนบเข้าห้อง คลุมโปงอยู่จนเช้า เมื่อพูดจบผมเห็นเขาลูบแขนที่ขนแขนกำลังตั้งชัน ผมไม่อยากบอกเขาว่าผมก็เคยได้ยินเสียงคุยกัน อยู่ตรงกองเศษเหล็กเหมือนกันเมื่อหลายคืนก่อนไม่คิดว่าลูกน้องผม ก็เจอเหมือนกันเมื่อคืน เอ็งเห็นจริงๆหรือเปล่า ผมถามเขาเพื่อความแน่ใจ โอ้เท่าแก ผมเห็นเต็มๆทั้งสองตาเลย มันคงเป็นผะผะผีแน่ๆไม่งั้นมันจะหายแวบไปได้ยังไง ลูกน้องผมยืนยันหนักแน่นในสิ่งที่เขาพบเจอมาเมื่อคืนแต่แปลกใจว่าทำไมเมื่อคืน ผมก็ลงมาที่โรงจอดรถน่าจะเป็นเวลาเดียวกันกับเขา แต่ทำไมกลับไม่ได้ยินได้เห็นเหมือนเขา อย่างนั้นเดี๋ยวเองไปกับเฮียไปพิสูจน์กันที่กองเศษเหล็กที่ว่านั่นเพื่อจะเจออะไร ผมลุกจากโต๊ะทำงาน ลูกน้องเดินนำหน้าผมไปที่กองเศษเหล็กที่กองอยู่ข้างๆกำแพงร้าน เมื่อเดินมาถึงลูกน้องผมยืนชี้ไปที่กองเศษเหล็กที่อยู่ตรงหน้า ตรงนี้แหละครับเท่าแกที่ผมเห็นคนนั่งคุยกัน นำเสียงเขายังหวัดวาดแต่ผมสิกับขนลุกสู้ไปทั้งตัว เพราะมันเป็นจุดเดียวกันกับที่ผมเจอมาเมื่อหลายคืนก่อน ผมเดินเลียบเลียบเคียงเคียง มองไปที่กองเศษเหล็กที่อยู่ตรงหน้า ผมสะดุดตาเข้ากับแผ่นเหล็กที่วางกองอยู่ที่พื้น ขนาดกว้างยาวประมาณหนึ่งเมตร แค่นั้นแหละผมก็เย็นวาบไปทั้งแผ่นหลัง หรือสิ่งที่ลูกน้องผมเห็นเมื่อคืน กับเหตุการณ์ประหลาดประหลาดสองครั้งสองคราที่ผมเจอ จะมาจากสิ่งนี้ ผมนึกย้อนไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน บ่ายแก่ๆวันหนึ่งขณะที่ผมกำลังง่วนอยู่กับลูกค้าที่เอาขยะมาขาย ผมเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับเข้ามาจอดอยู่ข้างๆกองเศษเหล็ก ครู่หนึ่งคนขับรถก็ก้าวลงมาจากรถ ผมเพิ่งเห็นว่าคนที่ขับรถกระบะเข้ามาเป็นลุงนวย มัคคทายกของวัดประจำอำเภอ ซึ่งอยู่ห่างจากร้านรับซื้อของเก่าของผมไปไม่ถึงกิโล จริงๆผมก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับลุงนวยอยู่ เพราะเวลาผมกับครอบครัวไปทำบุญ ก็จะเจอแกเกือบทุกครั้ง ผมให้ลูกน้องดูแลลูกค้าแทนผม ก่อนที่ผมจะเดินมาหาลุงนวย ผมยกมือไหว้แก ทักทายเป็นประโยคแรก ลุงนวยมีอะไรหรือเปล่าครับ มาถึงร้านเลย ลุงนวยยิ้มก่อนเอ่ยขึ้น อ๋อ มีนิดหน่อย พอดีเจ้าอาวาสใช้ให้ลุงเอาของมาขายน่ะ ลุงนวยบอกเหตุผลที่มาที่ร้านผม ผมแปลกใจนิดนึง เพราะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ลุงนวยเอาของมาขาย แกพาผมเดินไปที่หลังรถกระบะ ชี้ให้ผมดูของที่วางอยู่ท้ายกระบะ ว่าแต่ว่ามันเป็นอะไรครับลุงนวย ผมคุ้นๆเหมือนกับเคยเห็นที่ไหน ผมก้มมองดูแผ่นเหล็ก กว้างยาวประมาณหนึ่งเมตร รูปร่างเหมือนประตูมีมือจับ คราบเขม่าดำจับอยู่ทั่วแผ่น กับตะแกรงเหล็กขนาดกว้างครึ่งเมตร ยาวประมาณหนึ่งเมตร สี่อัน ที่มีเขม่าดำจับไม่ต่างกันกับแผ่นเหล็กที่วางอยู่ใกล้ๆกัน ลุงนวยทำท่าอึกอักเหมือนไม่อยากจะบอก อ๋อ ประตูเมรุกับตะแกรงเผาศพนานุ ลุงนวยพูดเหมือนกระซิบ เหมือนกลัวว่าใครจะได้ยิน ฮะ ลุงว่าเป็นอะไรนะ ผมอุทานเสียงดังกว่าเสียงพูดของลุงนวยซะอีก ประตูเมรุกับตะแกรงเผาศพนะ พอดีทางวัดได้งบมาจากจังหวัดให้มาสร้างเมรุเผาศพแบบไฟฟ้า เจ้าอาวาสเห็นว่าเมรุหลังเก่ามันทรุดโทรมแล้ว เลยให้ช่างเขาทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ ลุงนวยบอกที่ไปที่มาของแผ่นเหล็กกับตะแกรงที่วางอยู่ท้ายกระบะ ความกลัววิ่งเข้าจับหัวใจของผม เมื่อรู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร และประตูเมรุกับตะแกรงนี่ ถ้าเอามาขายแล้ว ทางวัดจะใช้อะไรล่ะครับลุง ผมเริ่มลังเล ถามหาเหตุผล อยากปฏิเสธการรับซื้อ อ๋อ เมนที่จะสร้างใหม่แบบก่อสร้างเขามีมาครบเลยไม่ต้องห่วงดีกว่าของเดิมเสียอีกลุงหน่วยปิดประตูความหวังที่ผมไม่อยากรับซื้อเสียสนิท ขึ้นชื่อว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับศพนี่มันน่ากลัวทุกอย่างในความคิดของผม แล้วมันไม่มีอะไรตามมานะลุง ลุงหน่วยคงเข้าใจในคำพูดของผม ก่อนเอ่ยขึ้นแบบยิ้มยิ้ม โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกถ้ามีลุงคงเจอไปนานแล้ว ตกลงผมรับซื้อประตูเมน กับตะแกรงเผาศพนั่นอย่างเสียไม่ได้ ผมให้ลูกน้องสี่ห้าคนช่วยกันขนลงจากรถ วางรวมไว้กับกองเศษเหล็กเก่าๆลุงหน่วยรับเงินเสร็จก็ขับรถออกไปจากร้านนั่นเป็นที่ไปที่มาของแผ่นเหล็กประตูเมนก่อนที่จะมาวางรวมอยู่ที่กองเศษเหล็กของร้าน และผมกับลูกน้องก็เจอเหตุการณ์ขวัญผวาถึงสองครั้งสองครา ผมต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ผมจะหลอนไปมากกว่านี้ หลังจากที่ลูกน้องสี่ห้าคนช่วยกันขนประตูเมนกับตะแกรงเผาศพขึ้นรถ ก่อนที่จะขับรถออกจากร้าน มุ่งตรงไปที่วัดที่เป็นเจ้าของสิ่งที่อยู่ท้ายกระบะ ไม่ถึงสิบนาที ผมก็ขับมาถึงวัด จอดรถตรงร่มมะขามต้นใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกุฏิเจ้าอาวาส โชคดีที่ผมเห็นเจ้าอาวาส กำลังเดินลงมาจากกุฏิ ผมลงจากรถเดินมุ่งไปหาท่าน เจ้าอาวาสเอ่ยทักผมก่อน มีอะไรหรือเปล่าโยมนุ มาถึงวัดเลย มีครับหลวงพ่อพอดีเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน หลวงหน่วยมัคคทายกของวัดเอาประตูเมน กับตะแกรงเผาศพเก่าไปขายให้ที่ร้านของผม เห็นบอกหลวงพ่อให้เอาไปขายผมบอกวัตถุประสงค์ของการมาที่วัดให้เจ้าอาวาสฟัง ท่านยืนนิ่งเหมือนกำลังนึกอะไรบางอย่างก่อนที่จะเอ่ยขึ้น ใช่ใช่อาตมาจำได้แล้วว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าโยม มีครับหลวงพ่อ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าทั้งผมพ่อแม่และลูกน้องที่ร้านเจอเหตุการณ์ประหลาดๆถึงสองครั้ง น่าจะมาจากประตูเมนกับตะแกรงเผาศพเก่าของวัดที่เอาไปขายให้ที่ร้านนะครับหลวงพ่อ ผมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ครอบครัวผมและลูกน้องประสบพบเจอให้เจ้าอาวาสฟัง ท่านยืนสงบนิ่งครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้น ยิ่งทำให้ผมขนหัวลุกขึ้นมาอีก นึกแล้วว่าโยมต้องเจอ ก่อนที่อาตมาจะให้ลุงนวยขนเอาไปขายที่ร้านโยม ประตูเมรุกับตะแกรงเผาศพ มันวางกองอยู่ข้างๆเมรุเก่าอยู่หลายวัน อาตมาเห็นว่ามันเกะกะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว เลยให้เด็กๆวัดช่วยกันขนขึ้นรถลุงนวยเอาไปขายที่ร้านโยม แต่ก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง มีเณรองค์หนึ่งเดินผ่านบริเวณเมรุเก่า เห็นมีเงาดำๆของคนกลุ่มหนึ่ง นั่งคุยกันอยู่ตรงที่วางประตูเมรุ พอขยี้ตาดูอีกที ก็เห็นคนกลุ่มนั้นหายแวบไปแล้ว จนเณรต้องวิ่งหน้าตาตื่นร้องลั่นวัดว่าผีหลอกมาหาอาตมาที่กุฏิ ต้องปลอบกันอยู่นานกว่าจะหายกลัว หลวงพ่อเจ้าอาวาสเล่าเสียยืดยาว สรุปว่าสิ่งที่ผมเห็นคงเป็นวิญญาณของคนตายที่ผ่านการเผาศพที่เมรุหลังนี้ จนเมรุหลังเก่าถูกรื้อไปและคงสิงสถิตอยู่ที่ประตูเมรุไม่ได้ไปไหน แถมยังตามไปปรากฏตัวถึงที่ร้านรับซื้อของเก่าของผม หลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกให้ผมขับรถที่บรรทุกประตูเมรุกับตะแกรงเผาศพ ไปที่บริเวณป่าช้าที่อยู่ท้ายวัด ก่อนที่ท่านกับลูกศิษย์วัดสี่ห้าคนจะเดินตามมา ไม่นานประตูเมรุกับตะแกรงเผาศพก็ถูกขนมากองรวมไว้ที่ป่าช้า หลวงพ่อยืนสงบนิ่งอยู่หน้ากองประตูเมรุกับตะแกรงเผาศพ ท่องอะไรพึมพำอยู่พักหนึ่ง ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ผมเห็นควันสีขาวกลุ่มหนึ่ง ลอยออกมาจากกองประตูเมรุกับตะแกรงเผาศพ ผมเห็นเต็มสองตาว่ามันมีรูปร่างเหมือนใบหน้าคนหลายๆคน ค่อยๆลอยอ้อยอิง จางหายขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องบนจนหมด หลวงพ่อเจ้าอาวาสจึงหันมาคุยกับผม อาตมาปลดปล่อยวิญญาณของพวกเขาไปหมดแล้ว จะได้ไปผุดไปเกิดเสียที หลวงพ่อเพิ่งเฉลยว่าควันสีขาวที่ผมเห็นเมื่อสักครู่คืออะไร เล่นเอาผมหลอนเลย เอ้า นี่โยม อาตมาคืนเงินค่าขายประตูเมรุ กับตะแกรงเผาศพให้ รับไปสิ ผมไม่ทันได้พูดอะไรกับหลวงพ่อ ท่านก็ยื่นแบงค์พันที่อยู่ในมือให้ผม ผมโบกไม้โบกมือปฏิเสธ ไม่เอาหรอกครับหลวงพ่อ ถือว่าผมทำบุญให้กับวิญญาณพวกนั้นครับ เอาอย่างนั้นหรือโยม อาตมาก็ขออนุโมทนาด้วยแล้วกัน เจ้าอาวาสเดินกลับไปพร้อมกับลูกศิษย์วัด ปล่อยให้ผมยืนอยู่คนเดียว รู้สึกเสียวสันหลัง เลยรีบกลับขึ้นรถ ขับออกมาจากบริเวณป่าช้านั้นอย่างเร็ว ขืนอยู่ต่อไปคงไม่ดีแน่ๆ ตั้งแต่นั้นมาถ้าเป็นไปได้ ใครจะเอาของเก่าที่เกี่ยวกับวัดมาขายที่ร้าน ผมปฏิเสธที่จะรับซื้อ เพราะผมยังรู้สึกขวัญผวากับเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่หาย
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ